สวัสดีครับวันนี้ก็มีการประชุมกัปตันทีมนะครับซึ่งเป็นระบบที่ทางการแข่งขันเดวิสคัพนะครับทำเป็นระบบอยู่แล้วนะฮะ ในการประชุมก็มีเรื่องของการส่งชื่อนะครับส่งชื่อของ physio นะครับเป็น fitness trainer ส่งชื่อกัปตันทีมแล้วก็ส่งชื่อสปอนเซอร์ของประเทศเรานะครับก็เป็นรายละเอียดแบบนั้นนอกนั้นก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ รายชื่อนักกีฬาทั้งสองทีม ที่เขาจะให้เราส่ง ในวันพรุ่งนี้ก่อนเวลาเที่ยงนะครับก็เป็นการส่ง ใครจะลงเล่นในประเภทไหนนะครับก็เป็นการวางมือทั้งสองทีมที่จะส่งให้กับ referee พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง นอกนั้นก็จะเป็นรายละเอียดเรื่องของ สิ่งที่เราต้องการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางเจ้าภาพเขาก็พร้อมที่จะจัดให้นะครับเราก็มีการเช็ค ถามเรื่องของการเดินทางนะครับว่าเขาบริการเรา ในทุกระยะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปกลับระหว่างโรงแรมกับสนามเนี่ยทางเจ้าภาพเองก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับก็เพียงให้บอกเขาเรื่องอาหารในห้องของนักกีฬาเราก็มีการขอเพิ่มเติมเขาก็จัดให้นะครับมันทุกอย่างเนี่ย ถ้าโดยภาพรวมแล้วถือว่าทางเจ้าภาพเองก็เตรียมพร้อมเพราะว่าระบบการแข่งขันเดวิสคัพเนี่ยเจ้าภาพจะมีหน้าที่ดูแลโดยเฉพาะช่วงของเป็นการซ้อมก่อนแข่งหรือว่าวันแข่งขันจริงเนี่ยเขาก็จะมีความพร้อมที่จะจัดให้เราอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับนอกนั้นมีอะไรเนี่ยทาง referee เองก็ให้ติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลานะครับก็การประชุมวันนี้ก็โดยภาพรวมทั้งทั้งหมดก็ทั้งสองทีมก็ไม่มีอะไรนะครับการจัดตารางเวลาซ้อมในวันแข่งขันคือวันศุกร์ วันเสาร์เนี่ยก็จะมีการจัดให้เราทั้งสองทีมก็เช็คกันแล้วว่า เวลาที่จัดให้เนี่ยทั้งสองทีมก็ถือว่าโอเคนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ครับครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่เรามีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราจะมี อ่าอย่างที่บอกว่ากัปตัน meeting นะครับที่เราได้คุยเรื่องรายละเอียดของการแข่งขันที่จะเกิดขึ้น และวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการ จัดประกบคู่นะครับซึ่งเราเรียกว่า draw meeting เนี่ยก็เป็นความสำคัญที่ทีมของเราแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยต้องวางตัวผู้เล่นนะครับวันนี้เราก็ได้มีการ ประชุมทีมนะครับหลังจากที่เราซ้อมเสร็จในตอนเย็น การพูดคุยก็เพื่อเปิดโอกาสให้นักกีฬาทุกคนนะครับได้มาฟังและก็แสดงความคิดเห็นในการร่วมกันตัดสินใจวางตัวผู้เล่นที่จะส่งชื่อในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็จะต้องมีการส่งชื่อในประเภท เดี่ยวสองมือนะครับแล้วก็ ประเภทชายคู่หนึ่งคู่นะครับตามระบบการแข่งขัน ก็จากการประชุมนะครับสรุปทางผมในฐานะกัปตันทีม ก็ได้ให้นักกีฬาทุกคนแสดงความคิดเห็นแล้วก็เสนอแนะว่าการที่ทุกคน จะต้องมีความพร้อมนะครับที่ลงแข่งขันเนี่ยก็คิดว่าจะเป็น ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับที่เราจะให้ ทุกคนทราบว่าใครจะลงเล่นในประเภทเดี่ยวหรือคู่ ก็ให้ทุกคนได้มีความเรียกว่ามีความเตรียมพร้อมนะครับมีความตั้งใจที่จะ สามารถลงแข่งขันได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแล้วก็รวมทั้งการให้ กำลังใจของนักกีฬาว่าทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันในการเชียร์นะครับไม่ว่าใครจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นก็ตามนะครับก็เป็นการประชุมที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งในฐานะที่เราได้มาเป็นทีมในครั้งนี้ครับ ครับครับ